สวัสดีฉันคือเจนนี่เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มันเป็นเรื่องน่าเศร้านิดหน่อยพ่อของฉันติดเล่าแต่อย่าเพิ่งคิดว่าฉันจะเล่าเรื่องความรุนแรงในบ้านนะฉันรักพ่อมากเขาอาจเป็นคนที่นิสัยน่ารักที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ฉันเคยพบและบางทีนี่คงเป็นสาเหตุที่ทําให้เขาดื่มให้ฉันเล่าประสบการณ์ของฉันให้คุณฟังนะชีวิตของฉันปกติดีมากๆจนกระทั่งฉันอายุได้12ปีฉันมีพ่อแม่ที่น่ารักแม่ของฉันเป็นผู้หญิงที่กระตือรือร้นและพ่อก็เป็นผู้ชายที่สุภาพสงบนิ่ง ฉันเหมือนแม่มากกว่าแล้วโตมาเป็นเด็กที่กระฉับกระเฉงแล้วก็มองโลกในแง่ดีแต่แล้ววันนึงทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแม่ฉันบอกว่าเธอเจอผู้ชายคนใหม่และจะย้ายไปอยู่ต่างเมืองกับเขาและที่ยิ่งกว่านั้นคือเธอบอกว่าเจนนี่แม่ไม่ได้อยากไปต่อสู้ในศาลเพื่อให้หนูได้อยู่กับแม่แม่คิดว่าหนูอยู่กับพ่อจะดีกว่าหนูอยู่ที่นี่มาตลอดชีวิต และนี่ก็คงดีกว่าสำหรับทุกฝ่ายฟังดูดีเนาะที่ได้ยินแม่บอกแบบเนี้ว่าไหมถ้าคุณคิดว่านี่เป็นปัญหาที่แย่ที่สุดของฉันแล้วฉันยังมีอย่างอื่นเล่าอีกนะฉันถูกแม่หักหลังแล้วก็โกรธมากถามจริงนี่คือวิธีที่ปฏิบัติกับลูกหรอแล้วทาไมเธอถึงเป็นคนตัดสินใจว่าอะไรคือสิ่งที่ดีสําหรับฉันล่ะแต่ยังไงก็ตามถ้าแม่ไม่ต้องการฉันฉันก็ต้องปรับตัวนี่คือที่มาที่ทําให้ฉันอยู่ด้วยกันกับพ่อเขาเศร้ามากพ่อผู้น่าสงสาร ฉันเดาว่ามันคงไม่น่าชื่นมื่นนักที่ผู้หญิงที่คุณรักตัดสินใจว่าไม่ต้องการคุณอีกต่อไปและเขาก็เริ่มผ่อนคลายด้วยการดื่มวันละแก้วสองแก้วตอนช่วงค่าขอโทษด้วยเจนนี่เพื่อทําให้พ่อรู้สึกดีขึ้นลูกถือไหมฉันเป็นใครถึงจะได้ไปห้ามผู้ชายที่โตเต็มวัยแล้วจะมาดื่มอะไรนิดหน่อยหน่อยทุกคืนล่ะและนี่ก็คือความผิดพลาดของฉันหนึ่งในข้อบกพร่องที่หาได้ยากของพ่อก็คือการขาดความมุ่งมั่นตอนนั้นฉันยังเล็กมากและไม่ทันรู้สึกตัวได้เร็วพอตอนที่ฉันรู้ว่าเราาามมีปปััญหนก็สยไล จากสองแก้วกลายเป็น4ี่แก้วจากสี่แก้วกลายเป็น8ปดแก้วจากนั้นพ่อก็จะหลับไปบนเก้าอี้นวมและฉันต้องช่วยพาเขาไปที่ห้องนอนแล้วเขาก็หลับไปบนพื้นจากนั้นก็เริ่มขาดงานพ่อบอกว่ารู้สึกดีขึ้นไม่รู้สึกไร้ค่าและโดดเดี่ยวฉันว่าตอนนั้นเขาคงอยู่ห่างจากอาการซึมเศร้าแค่ก้าวเดียวแต่พูดตรงๆนะฉันอยากให้เขาทานยาเพื่อรับมือกับอาการมากกว่าที่จะดื่มจนไม่รู้สติแต่ฉันคิดว่านั่นมันยังโอเค กลับได้ก็ตามที่เขารู้สึกดีขึ้นไงโศกนาฏกรรมของมนุษย์อย่างเราเริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาตัดสินใจว่าจะเลิกทําให้ฉันกลัวเวลาที่อยู่ที่บ้านและคุณไปดื่มนอกบ้านเชื่อฉันเถอะสังคมของคนติดเหล้าเป็นอะไรที่เลวร้ายที่สุดเขาไปบาบร์สกปรกซอมซ่อผับที่ไม่ชวนเข้าใกลและสถานที่แอาอาัดแย่ๆอื่นๆที่เขาจะไปดื่มกับพวกคนติดเหล้าและคุยกันถึงชีวิตอันแสนเศร้าของพวกเขาอย่าคิดว่าพ่อมีปัญหาใช้ความรุนแรงหรืออะไรแบบนั้นนะพ่อเป็นพ่อที่ใจดีและช่างเอาใจใส่คนเดิมเขาร้องไห้แแลลละะขออให้้ยกกกโทษบว่าจเิ แต่เขาทําไม่ได้ปัญหาคือเขาเริ่มใช้เวลายอยู่ที่นั่นตลอดทั้งคืนและคลานกลับบ้านแทนที่จะเดินบางครั้งกลับมาพร้อมรอยโฟกช้ำบางครั้งลืมว่าต้องกลับบ้านในกรณีน,นั้นฉันต้องนั่งแท็กซี่ไปตามผับต่างๆด้วยตัวเองเพื่อมองหาพ่อ ไม่ใช่สิ่งแวดล้อมที่ดีเลยสำหรับเด็กผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งลองนึกภาพว่าฉันต้องเรียนรู้การนมน้าวเพื่อนฝูงพ่อให้ปล่อยพ่อกลับบ้านและบางครั้งยังต้องพกไม้เบสบอลไปด้วยเพื่อคนอื่นๆเข้าใจตัวฉันมากขึ้นทุกคนจึงรู้ว่าเจนนี่นะ่ะไม่ใช่สาวน้อยที่พวกเขาจะล้อเล่นด้วยได้แน่นอนว่าฉันพยายามรักษาสภาพจิตใจของตัวเองเอาไว้แต่มันยากแม้ว่าฉันจะเป็นคนที่แข็งแกร่งแค่ไหนฉันรู้สึกเศร้าและก็โดดเดี่ยวมากความรู้สึกนั้นยิ่งเพิ่มพูนขึ้นทุกวันวันนัันนนนึงงงฉไไไปปททีีี่่่่่่่่บาาาาาพพอออแล้้ววก็มมผูชยยตใหญจเิ พ่อแทบไม่มีสติแล้วฉันก็ไม่มีเงินดังนั้นจึงบอกว่าพ่อจะมาจ่ายวันหลังแต่ฉันไม่สามารถนมน้าวเขาได้ฉันจําไม่ได้แน่ชัดว่าหาทางออกจากที่นั่นมาได้ยังไงแต่ฉันพาพ่อกลับบ้านในสภาพสิ้นหวังฉันไม่เห็นความหวังใดๆอีกเลยและคิดว่าฉันต้องใช้ชีวิตปีหน้าทั้งปีไปกับการตามหาพ่อขี้เมาของฉันนี่คือทางตันแล้ววันถัดมาฉันอยากบอกพ่อว่าฉันจะทิ้งเขาไว้แล้วก็ไปหาแม่หรือไปที่อื่นเพราะฉันรับไม่ไหวอีกแล้ว ฉันร้องไห้และพ่อก็มองฉันอย่างตื่นตกใจสุดขีดฉันไม่แน่ใจว่าเขาเคยเห็นฉันร้องไห้หรือเปล่านี่เองที่จะเป็นจุดเปลี่ยนพ่อรู้แล้วว่าจะทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นพ่อมีความมุ่งมั่นในวันเดียวกันนั้นเขาไปศูนย์บำบัดคนติดสุราวันต่อมาเป็นวันเกิดอายุครบ15ห้าปีของฉันและฉันก็ตัดสินใจอยู่กับพ่อต่ออีกสักนิดและดูว่าเขาจะอยู่แบบไม่ดื่มได้หรือไม่กลายเป็นว่าชีวิตสวยงามมากแม้จะไม่มีเหล้า เขาพูดซ้ำๆทุกวันพูดขอโทษตลอดเวลาสำหรับช่วงเวลา3ปีแห่งนรกนั่นแต่ฉันไม่ได้โกรธเคืองอะไรฉันยังได้อะไรบางอย่างที่มีประโยชน์มากในช่วงเวลาที่น่ากลัวนั้นตอนนี้ฉันเป็นนักมวยปล้ำและยังมีพรสวรรค์เลยทีเดียวพวกเขาบอกว่าฉันมีลักษณะของคนที่เป็นนักรบฉันรู้เลยว่าบาร์แห่งไหนที่จะให้ฉันกลายเป็นแบบนี้ยพ่อมาให้กําลังใจฉันทุกครั้งที่ลงแข่งหลังจากไปบําบัดที่ศูนย์แน่นอนว่าเขาไม่ดื่มเลยและฉันรู้ว่าแม้สถานการณ์จะแย่ยิ่งกว่าที่คุณคาดคิดไว้แต่่คคววามมมหัังงกก็ยยีออูเสทุน ถ้าคุณชอบเรื่องราวของฉันช่วยกดติดตามช่องนี้และแชร์ทิ้งคอมเมนต์ไว้เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าคุณคิดยังไงกับปัญหาของฉัน